สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาสอนทำโจทย์วิชา Fluid Mechanics นะคะ หรือว่ากลศาสตร์ของไหลนะสำหรับโจทย์ในข้อนี้นะคะ เราก็เขาบอกว่า Water is siphoned from a large tank through a constant diameter hose. Determine the maximum height of the hill over which water can be siphoned without elevation occurring. Cavitation is the process of bubble formation when the local pressure drops down below the vapor pressure of fluid. Assume that the vapor pressure of the water is P V. The height of the free surface of the water in the tank is H tank and the vertical distance from the end of the hose to the base of the tank is H N. จากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าน้ำเนาะมันก็ถูกไซโฟนก็คือถูกดูดจากแท้งถังขนาดใหญ่เนี่ยที่มี diameter เนี่ยคงที่ แล้วเขาก็เลยให้หา maximum height ก็คือให้หาความสูง สูงที่สุดของ H hill ของ H hill แล้วก็บอกว่ากระบวนการ cavitation เนี่ยมันก็คือกระบวนการการเกิดฟอง มันจะเกิดขึ้นเมื่อความดันในขณะนั้นเนี่ยมันลดลงต่ำกว่าความดันของ fluid เนาะ แล้วก็จะ assume หรือว่าสมมุติว่า vapor pressure ความดันของ ไอ ความดัน ไอ เนาะของน้ำเนี่ยมันก็คือ พี วี อ่าเขาให้ตัวแปรเป็น พี วี แล้วเขาก็บอกว่าความสูงของ surface จนถึงก้นถังเนี่ยมันก็คือ H H tank แล้วความสูงจากก้นถังเนี่ยจนถึงปลายท่อมันก็คือ H N โอเค จากที่โจทย์ให้มาเนาะเราก็จะมาเขียนก่อนว่า อันนี้มันก็คือ อ่า P A T M ถูกปะ P A T M ตรงนี้มันเป็นอากาศเนาะ เราจะกำหนดจุดให้จุดนี้เป็นจุดที่หนึ่ง แล้วจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่สอง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น P A T M เพราะว่ามันสู่อากาศเหมือนกันเนาะ แล้วพี่ก็จะกำหนดตรงนี้ให้เป็น อ่า datum เอ้ย กำหนดจุดตรงนี้ให้เป็น datum หรือว่าจะตั้งอิง แล้วก็จะได้ว่า แกน y อ่า อันนี้แกน x ก็คือทิศขึ้นเป็นบวก ทิศขวาก็เป็นบวก พี่ก็จะได้ว่า เราก็เมื่อเรากำหนดจุดแล้วใช่ปะจุดหนึ่งแล้วก็จุดสองเราก็จะใช้สมการพลังงานใช่ปะหรือว่า energy equation จะได้ว่า E หนึ่ง เท่ากับ E สอง พลังงานที่จุดหนึ่งเท่ากับพลังงานที่จุดสอง ถูกไหม พลังงานสูตรพลังงานก็คือ elevation head บวก pressure head และก็บวกกับ velocity head อ่า ฝั่งขวาก็จะเป็น elevation head ของจุดที่สอง บวก pressure head จุดที่สอง บวก velocity head จุดที่สอง จากนั้นเราก็จะมาพิจารณาค่า elevation head elevation head เนี่ยมีแน่นอน เพราะว่า อ่า datum อยู่ตรง datum อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็มีความสูงที่แตกต่างกัน pressure head ก็มี velocity head ล่ะ velocity head ก็มี แต่ว่าเรารู้ว่าท่อเนี้ยมันมีอ่า diameter ที่ constant ถูกปะ ก็คือ diameter เนี่ยมันเท่ากันตลอดทั้งท่อเลย เราก็จะได้ว่า diameter เท่ากัน ดังนั้นเนี่ย พื้นที่มันก็จะเท่ากันถูกไหม พื้นที่เท่ากันก็จะได้ว่ามันก็จะมีค่า V ที่เท่ากัน เพราะว่าอัตราการไหลใช่ปะ Q มันก็คือ เอ วี คิว หนึ่ง เท่ากับ คิว สอง อ่า เอ วี หนึ่ง ก็เลยเท่ากับ เอ วี สอง ดังนั้น A กับ A เท่ากัน จะได้ว่า วี หนึ่ง เท่ากับ วี สอง นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเมื่อมันเท่ากันเราก็จะตัด เหลือแค่สองค่าถูกไหม เราก็จะได้ว่า elevation head ที่หนึ่งเนี่ยมันก็คือ จากตรงนี้ถึงตรงนี้มันก็คือ h hill เราก็เขียนเลยว่า h hill บวก pressure head พี หนึ่ง ก็คือ เขาบอกว่าอะไร พี หนึ่ง คือ พี วี อ่า ความดัน I นะ ตัวนี้ พี วี ก็จะได้ พี วี ส่วนแกมมาเท่ากับ elevation head จุดที่สอง คือ ตรงนี้ถึงตรงนี้ใช่ปะ มีทิศต่ำกว่าจุด datum มันก็จะเป็นค่าติดลบนั่นเอง ลบ เอช เอ็น บวก pressure head pressure head ก็คือ P เอ ที เอ็ม ไง ส่วนด้วยแกมมาเราจะใส่เป็น พี สอง ก็ได้นะ เพื่อความง่ายๆเนาะ อ่ะ พี่ใส่เป็น พี สอง ก็จะได้ว่า อ่า ถ้าเรา อ่ะ ก็จะย้ายข้าง อ่า พี่ก็จะคูณแกมมาทั้งสองข้าง เขาให้หา H heel ใช่ปะ H heel ก็จะเท่ากับ P สองลบ P หนึ่ง แกมมาลบ H N อ่า ก็จะได้ว่า H heel ก็จะเท่ากับสมการข้ามตรงนี้เลย อืม ดังนั้น H heel ก็จะเท่ากับอันนี้ แค่นี้เลย เรียบร้อย